กัดบริษัทกรังปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็จัดงานฉลองแชมป์สำหรับฤดูกาล สองพันสิบ ของการแข่งขันรายการ Pro Racing Series Thailand Championship นะครับภายใต้ชื่อว่า
ค่ะ
จี พี ไอ Motorsport Champion Champion Award สองพันสิบ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ก็จะมีการแถลงข่าวกันนี่ที่โรงแรมเจ้าพระยาปาร์คนะครับ
อืม ค่ะ
โดยได้รับเกียรติจากทางดรประจินเอี่ยมลำเนาประธานกรรมการบริหาร
ค่ะ
แล้วก็ทางกรรมการบริหารของบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับและประธานจัดงานบางกอกบางกอกมอเตอร์โชว์อินเตอร์เนชั่นแนลเช่นเดียวกันครับซึ่งก็เป็นประธานในพิธีแล้วก็จะมีทางการกีฬาแห่งประเทศไทยมีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ค่ะ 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 ที่มาร่วมด้วย ค่ะ ค่ะ
มีราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยหรือที่รู้จักกันในนามของรยสทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย
ค่ะ
ก็ร่วมเป็นสักขีพยานในการมอบรางวัลครั้งนี้ด้วยครับ
อืม คุณผู้ชมคะกับงานฉลองแชมป์นี้นะคะ เป็นพิธีมอบถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ และถ้วยประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายานะคะ รวมถึงถ้วยรางวัลประจำปีในการแข่งขันรถยนต์ รถกระบะ รถจักรยานยนต์ทางเรียบ ในรายการ Pro Racing Series Thailand Championship สองพันสิบ และถ้วยรางวัลแชมป์ประจำปีในรายการสระบุรี Enduro Championship สองพันสิบ ด้วย เพื่อเป็นเกียรติให้กับนักแข่งนะคะ ที่ได้ผลงานยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วยค่ะ
การแข่งขัน Pro Racing Series สองพันสิบ นั้นก็ไฮไลท์หลักๆนะก็อยู่การแข่งขันรถยนต์
ค่ะ
Thailand Touring Car Championship นะครับที่เพิ่งได้รับการบรรจุให้อยู่ในตารางการแข่งขันปี สองพันสิบ เป็นครั้งแรกหลังจากที่ห่างหายจากวงการมอเตอร์สปอร์ตไปหลายปีแล้วก็สำหรับแชมป์ประเทศไทยในรุ่น
ค่ะ
Thailand Touring Car Championship นั้นก็ได้แก่ปิติ ภิรมย์ภักดีครับก็รู้จักกันในนามดีครับกับ
ค่ะ อืม
สิงห์นั่นเองครับซึ่งก็เป็นนักขับรถจากทีมสิงห์
ค่ะ
Racing School นะครับที่ได้ทั้งถ้วยแชมป์ประเทศไทยและก็ถ้วยแชมป์ประจำปี
ค่ะ
ในคลาส Overall นะครับของรุ่น
ค่ะ
Thailand Touring Car นะฮะไปครองอีกด้วยนะครับ
ค่ะ ทางด้านของคุณอโนไทยเอี่ยมลำเนาที่เอ่ยชื่อไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะคะทางเป็นผู้อำนวยการการแข่งขัน Pro Racing Series Thailand Championship กล่าวว่าก็คือเป็นการกล่าวแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับบรรดานักแข่งที่ประสบความสำเร็จค่ะ คุณผู้ชมคะและกับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ใน สอง ฤดูกาลที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นสัญญาณของการเติบโตที่ยอดเยี่ยมเลยของ Pro Racing Series Thailand นะคะ แชมเปี้ยนชิพนี้นะคะ ภายใต้การดำเนินงานของ จี พี ไอ Motorsport โปรโมเตอร์กีฬาความเร็วชั้นนำของเมืองไทย ที่ยืนยันเลยว่าการแข่งขันในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด จะมีความแปลกใหม่แล้วก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมค่ะ นี่ผมรีบอ่านข่าวนี้เร็วเกินไปไหมคะ
ครับ
ภาพแบบว่า
รู้สึกจะเร็วเกินไปครับเพราะภาพยังไม่หมด
<laughs> ผมคิดว่า คุณผู้ชมหลายท่านก็น่าจะยังคงอยากจะดูภาพข่าวอยู่นะคะ ผมก็เลยรีบจบข่าวทันทีเลย กลับเข้ามาที่หน้าหม่อมเลยนะคะ
ครับ
เอาละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมีสกู๊ปนะคะมาฝากกันในส่วนของก๊าซ
ครับ
เอ็น จี วี จะเป็นอย่างไรพักสักครู่ค่ะ
ครับ
จากผู้สร้างตำนาน คลื่นข่าววิทยุ สู่สื่อสังคม ร่วมด้วยช่วยกัน สนธิยานชื่นฤทัยในธรรม นักปฏิวัติสื่อ ผู้คิดข่าว เอส เอ็ม เอส คนแรกของไทย ตอกย้ำความเป็นผู้นำอีกครั้งกับนวัตกรรมข่าวสุดล้ำ T-News Special ปิดทุกข้อจำกัดจาก เจ็ดสิบ สู่ หนึ่งพัน ตัวอักษรข่าว ปฏิวัติข่าวสารอีกครั้งผ่านมือถือของคุณ สมัครกด ดอกจัน สี่หกเจ็ดแปด เจ็ดหกเจ็ด หนึ่งหนึ่ง แล้วกดโทรออก หรือ call center ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สอง หก
วงการธุรกิจข้อมูลข่าวสารต้องเร็วและแม่นยำ เตรียมพร้อมก่อนลงสังเวียนธุรกิจพิชิตคู่แข่งทางการค้า ชิงความได้เปรียบก่อนใคร กับข่าวเศรษฐกิจ ราคาน้ำมัน ตลาดหุ้น ราคาทองคำ กับข่าว เอส เอ็ม เอส T-Biz จากสำนักข่าว T-News เพียงกดดอกจัน สี่หกเจ็ดแปด หกหกหก หนึ่งหนึ่ง แล้วกดโทรออก หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ศูนย์ สอง ห้า สอง ห้า สี่ สอง สอง หก สมัครวันนี้ใช้บริการฟรี สิบสี่ วัน
ขอบคุณแทนสิ่งมีชีวิตตัวเล็กตัวน้อย แทนฝูงนก แทนท้องฟ้า ขอบคุณคนไทยที่ร่วมกันทำให้โครงการหนึ่งล้านกล้าถวายพ่อสำเร็จเป็นบันทึกหน้าใหม่ เราสัญญาว่าจะริเริ่มโครงการดีๆ อย่างไม่หยุดยั้ง ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
จากต้นตำรับเกม Survival Horror สู่ภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จ บวกกระแสเรียกร้องของบรรดาแฟนเกม จนกลายมาเป็น หนังสือ Resident Evil พลิกแฟ้มผีชีวะ อย่าพลาดกับเคสไฟล์ฉบับสมบูรณ์เล่มนี้ อีกหนึ่งคุณภาพจากสำนักพิมพ์กรีนปัญญายาณ
นี่คือทีมที่มีแฟนบอลกว่า สามร้อย ล้านคนทั่วโลก เป็นแชมป์มากที่สุดทีมหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอล นี่คือ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โค้ชคนหนึ่งเคยบอกว่า การได้แชมป์ถ้วยแรกอาจได้มาเพราะโชค แต่แชมป์ครั้งต่อไป ไม่ใช่ ถ้ามุ่งมั่นจะเป็นที่หนึ่ง คุณจะเป็นที่หนึ่ง Singha Corporation, a global partner with Manchester United.
กอ ดอ งอปรับขึ้นดอบอ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ตามคาด ตัวย่ออะไร ข่าวสั้นดูไม่รู้เรื่องเลย
ถึงเวลาปฏิวัติข่าวสาร บนหน้าจอมือถือของคุณอีกครั้ง กับ T-News Special ข่าวละเอียดเหมือนอ่านหนังสือ